ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมดนัย มหิพันธ์เพื่อไทยอำนาจเจริญ ท่านประธานครับ ผมมีเรื่องร้อง เรียนท่านประธานเนื่องจากว่าเรื่องนี้ผมได้เคยหารือท่านประธานไว้ตั้งแต่เดือนมกราคม 2564 เรื่องแรกครับเป็นเรื่องที่ชาวบ้านมีความทุกข์ยากลำบากในเรื่องของถนนหนทางซึ่งเป็นถนนอยู่ที่ตำบลหนองข่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งผมได้หารือไว้แล้วว่าเป็นเส้นทางระหว่างบ้านหนองไหลผ่านบ้านนาตาก้าไปถึงบ้านหนองข่าเป็นระยะทางประมาณ7 กิโลเมตร ตรงนี้นะครับหน้าฝนก็จะเป็นโคลน รถติด หน้าแล้งก็เป็นฝุ่น ซึ่งจนบัดนี้ยังไม่มีใครหน่วยงานไหนลงไปดูแลเลยก็ฝากท่านประธานครับเพราะว่าชาวบ้านกำลังจะกลับมารถติดอีกแล้วครับยิ่งทุกวันนี้ต้องไปหาหมอการเดินทางก็ลำบากนะครับ เรื่องที่สองครับท่านประธานครับเรื่องนี้ก็เช่นกันครับที่ผมได้หารือไว้แล้วตั้งแต่เดือนมกราคมเช่นกันครับ เป็นเรื่องที่อาคารสนามกีฬา ของเทศบาลตำบลเปือยครับโดนพายุโพดุลพัดตั้งแต่ปี 62 ครับได้ทำหนังสือแจ้งมาทั้งกรมพละศึกษาทั้ง กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา จนบัดนี้ครับอาคารเหล่านั้นสิ่งก่อสร้างเหล่านั้นก็ยังไม่ได้รับการดูแลเลยครับท่านประธานครับเอกสารต่างๆที่ผมได้ร้องเรียนนั้นได้นำเสนอต่อท่านประธานตั้งแต่วันที่ผมได้ หารือท่านประธานแล้วครับก็ฝากท่านประธานว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสองเรื่องได้รีบลงไปดูแลครับเพราะว่ามันไม่สามารถได้ใช้ประโยชน์ได้เลยที่จริงอยากมีเรื่องหารือท่านประธานอีกแต่ว่าเห็นว่าหลายท่าน ตอนนี้กำลังจะหารือเรื่อง ลัมบีสกรีนครับท่านประธานวันนี้โควิดคนก็หนักแล้วโควิดสัตว์ก็เข้ามาก็ฝากว่าหลายท่านก็คงจะนำเสนอรายละเอียดครับท่านประธานครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับ